หนังสือบอกกล่าวทวงถามการกู้ยืมนะคะ กรณีที่ท่านกู้ยืมเงินนะคะกับเจ้าหนี้นะคะ ผู้ให้กู้แล้วท่านเนี่ยเป็นผู้กู้ หรือผู้ให้กู้ส่งหนังสือทวงถาม ก็คือตามที่ตกลงกันในสัญญาแล้วท่านไม่ชำระหนี้ให้ถูกต้องครบถ้วนตามสัญญา ทนายนะคะยังไม่อยากที่จะฟ้องคดีต่อศาล ก็คือใช้วิธีการส่งหนังสือบอกกล่าวทวงถาม ขอให้ท่านชำระหนี้ไปยังท่านก่อนนะคะ ถ้าท่านชำระเขาก็จะไม่ฟ้องคดีต่อศาล แต่ถ้าหากว่าท่านไม่ชำระนะคะ แล้วหลักฐานทุกอย่างเนี่ยมันพร้อมแล้วนะคะ ก็สามารถที่จะยื่นคำฟ้องคดีต่อศาล แล้วก็ไปคุยกันที่ศาล อาจจะทำสัญญาประนีประนอมยอมความหรือว่า ต่อสู้คดีก็ขึ้นอยู่กับ แต่ละเคสแต่ละคดีไปนะคะ แต่ถ้าหากว่า ท่านเห็นว่ายอดหนี้เนี่ยมันไม่ได้เยอะนะคะ แล้วก็ท่านเห็นว่าถ้าฟ้องไปอ่ะมันอาจจะไม่คุ้ม ดูแล้วเขาก็ไม่ได้มีทรัพย์ แล้วก็มันเป็นแค่คดีแพ่งไม่ได้เป็นคดีอาญานะคะ ท่านก็อยากจะส่งไปแจ้งเตือนเป็นการกระเตื้องนะคะ ให้ลูกหนี้เนี่ยพยายามที่จะหาหนทางมาชำระหนี้เราเพื่อรักษาเครดิตนะคะ ก็สามารถที่จะส่งหนังสือบอกกล่าวทวงถามที่ออกโดยทนายความนะคะ ส่งไปยัง ที่อยู่ของลูกหนี้ได้นะคะ เราก็ต้องรู้หลักฐานก็คือ 1 คือเรามีสัญญาไหม ถ้ามีสัญญาก็แนบสัญญาไปนะคะ สำเนาบัตรประจำตัวประชาชนของเจ้าหนี้ของลูกหนี้นะคะ ให้ทนายร่างหนังสือ แล้วก็ ระบุมาให้ทนายทราบว่าเป็นหนี้กันเท่าไหร่นะคะ ถ้ามีในสัญญาก็ ทนายอ้างอิงตามสัญญาได้เลย แต่ถ้าไม่มีสัญญายังไม่ได้มีหลักฐาน ก็ต้องร่างให้ทนายก่อนว่าใครทำอะไรที่ไหนอย่างไรกู้ยืมเงินกันเมื่อไหร่นะชำระมาแล้วเท่าไหร่คงค้างเท่าไหร่ถึงกำหนดชำระ วันที่เท่าไหร่แล้วเขาผิดนัดตั้งแต่เมื่อไหร่แบบนี้ค่ะ ก็จะต้องให้ทนายร่างเป็นหนังสือนะคะ แล้วก็ส่งไปยัง ที่อยู่ของลูกหนี้นะคะ เมื่อลูกหนี้ได้รับ มีโอกาสอะไรบ้าง 1 คือลูกหนี้อาจจะติดต่อกลับมายังเจ้าหนี้แล้วก็แจ้งว่า ขอผ่อนชำระนะคะ หรือถ้าเขามียอดปิดเนี่ยเขาก็จะมาปิดกับเจ้าหนี้นะคะ ก็คือเจ้าหนี้เนี่ยมีโอกาสที่จะ ได้รับชำระหนี้ เพราะว่าเป็นการบอกกล่าวจากทนายความเราไม่ได้ทวงกันเองนะคะ แต่ถ้าหากว่าเขาได้รับแล้วเขาเฉยนะคะ คราวนี้เจ้าหนี้จำเป็นต้องยื่นคำฟ้องคดีต่อศาลนะคะ แล้วก็ เป็นเรื่องที่ เราก็ต้องดูว่าการฟ้องเนี่ยมันคุ้มค่าหรือเปล่า ต้องสืบทรัพย์ของลูกหนี้ก่อนว่าลูกหนี้มีทรัพย์ไหม ถ้าลูกหนี้มีทรัพย์ มีโฉนด มีบ้าน มีที่ดินนะคะ มีรถเนี่ย รถไม่ติดไฟแนนซ์นะคะ ก็สามารถที่จะยื่นฟ้องคดีต่อศาล เพราะว่าฟ้องไปแล้วไม่ได้แค่กระดาษ ไม่ได้แค่คำพิพากษา สามารถที่จะถ้าหากว่าเขามีทรัพย์เขามาศาลอยู่แล้วค่ะ แล้วก็มาไกล่เกลี่ยขอผ่อน หรือไม่มียอดก็อาจจะปิดไปเลย อาจจะคุยไกล่เกลี่ยกัน แต่ถ้าหากว่าเขาไม่มาศาลนะคะ เราก็จะชนะคดี แล้วถ้าเขาไม่ชำระตามคำพิพากษาตามคำบังคับ เราก็ดำเนินการขั้นตอนต่อไปก็คือสืบทรัพย์ แล้วก็บังคับคดียึดทรัพย์สินขายทอดตลาดนำเงินมาชำระหนี้ตามคำพิพากษานะคะ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าหากว่าหนี้ยังไม่เยอะแล้วก็ ดูแล้วถ้าส่งไปก็มีโอกาสที่ลูกหนี้จะติดต่อมาไกล่เกลี่ย ก็ส่งหนังสือทวงถามไปก่อนนะคะ ยังไม่ต้องฟ้อง แต่ว่าถ้าหากว่า ขั้นตอนการส่งหนังสือทวงถามเนี่ยคือขั้นตอนหนึ่งก่อนฟ้องด้วยนะคะ ถ้าหากว่า ท่านส่งหนังสือทวงถามไปแล้วเขายังเฉยยังไม่รู้ร้อนรู้หนาวอะไร ท่านก็จำเป็นต้องยื่นคำฟ้องคดีต่อศาลนะคะ แต่ก็ต้องประเมินว่าคุ้มค่าแค่ไหนนะคะ ยอดหนี้จำนวนเท่าไหร่ แต่ถ้ายอดหนี้ไม่เยอะจะให้ทนายส่งแค่โนติสหนังสือทวงถามไปก็ได้เพื่อกระเตื้องจิตสำนึกหรือเป็นการเรียกให้เขามาทำหนังสือรับสภาพหนี้ ถ้าหากว่ากรณีที่ท่านยังไม่มีสัญญาอะไรเป็นลายลักษณ์อักษร แล้วก็ตกลงกันถ้าเขาชำระตามนั้นก็ไม่เป็นไร แต่ถ้าเขาไม่ชำระเราก็สามารถที่จะนำหนังสือรับสภาพหนี้นะคะ ไป ยื่นฟ้องคดีต่อศาลได้นะคะ อันนี้ก็คือหนังสือบอกกล่าวทวงถามหนี้นะคะ เมื่อท่านได้รับหนังสือบอกกล่าวทวงถามหนี้คำแนะนำจากทนายก็คือให้ท่านนะคะ ติดต่อแล้วก็เจรจาไกล่เกลี่ยกับทางเจ้าหนี้นะคะ แล้วก็ขอผ่อนหรือว่าขอปิดยอดนะคะ ท่านจะได้ไม่ต้องโดนฟ้องคดีต่อศาลแต่ถ้าหากว่าท่านเฉย ท่านก็มีโอกาสที่จะได้รับหมายเรียกสำเนาคำฟ้องเป็นฉบับต่อไปนะคะ ก็ต้องดูว่าเจ้าหนี้ของท่านจะฟ้องหรือเปล่า แต่ถ้าเขาไม่ฟ้อง ท่านก็ไม่เป็นไร แต่เครดิตของท่านก็เสียแน่นอน ถ้าท่านไม่รักษาเครดิตความน่าเชื่อถือของท่านการทำธุรกิจประกอบการงานต่างๆของท่านมันก็จะส่งผลกระทบนะคะ อันนี้ก็ฝากไว้นะคะสำหรับหนังสือบอกกล่าวทวงถามนะคะ